สวัสดีจ้า คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการประกอบยางในและยางนอกรถบรรทุกนะจ๊ะ เป็นยางผ้าใบนะคะ ยางผ้าใบกระทะเหล็กแบบมีคิ้วนะคะ เป็นกระทะรุ่นโบราณนิดนึง นี่ รถโบราณของแท้ต้องเป็นจังซี่พี่น้อง เพื่อนประกอบยางในเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนก็จะประกอบรองคอนะคะ ทีนี้เนาะ อ่า อันนี้คือ accessory เยอะนิดนึงนะคะ องค์ประกอบเยอะ คอยยัดไปพี่น้อง ถืออันยัดง่ายก็ง่าย ถืออันยัดยากก็แข็ง โอ้ยยัดยาก อันนี้ถือว่าง่ายนะคะ ง่าย อ่า เพิ่นก็คอยเฮ็ดคอยบีบเข้าไป แต่ว่าผู้บ่เคยเฮ็ดก็สิยากเติบอยู่หรอวะ นี่ กิ่งกิ่งกิ่งหาพี่น้องกิ่งหา แดดก็แห้งแห้งได้จุ่มกันอยู่ห่มอันเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่มกั้ง นี่ ใกล้ไปใกล้ไปพ่อใหญ่ข่อยแดดได้นี่ อันคนเฮ็ดน่ะอยู่ในห่มอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนถ่ายคลิปน่ะอยู่ตากแดดได้นี่
มันต้องไปอยู่ทางไหนนี่
หาบัดนี้หา นี่เพิ่นสิแหย่จุบยางเข้าไปในรูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อึบกึบกับเรียบร้อย หลังจากนั้นเพิ่นก็สิไปหาอุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อ
เก้าอี้ซ้ำออกมาบ่มีประโยชน์
อุปกรณ์มาแหย่ยางเห็นบ่ มันเข้าบ่เบิดนั่นน่ะ แหย่เข้าไปพี่น้อง แหย่เข้าไป อ่า คอยแหย่เข้าไปเด้อจ้า อันนึงจับ
เฮ็ดงานคือกันนี่
เหล็กงัดให้ยางนอกยกขึ้น อันนึงแบบแหย่ยางในเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเทคนิคเด้อ บ่แม่นว่าเข้าบ่เบิดแล้ว โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ นี่ นี่ขึ้นไปเหยียบให้มันลงพี่น้อง ให้ลงพอดีบ่ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิประกอบคิ้วนะจ๊ะ คิ้วนี่ก็ต้องวางให้มันตรงข้ามเด้อพี่น้อง หม้องต่อของคิ้วนั่นให้มันตรงข้ามจุบยางเด้อจ้า เพิ่นกำลังไปเอาอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ สิไปเอาค้อนเอาอิหยังมาประกอบคิ้วนะจ๊ะ คือบ่ได้เตรียมพร้อมตลอดเลยพี่น้อง ร้านนี้เนาะ เป็นอิหยังที่แบบ
ถูก
โอ้ย
อย่าได้ทับลามันวันนะ
เฉพาะหน้าอย่างเดียวเลย อ่ะ เหยียบลงไปพี่น้อง เหยียบแล้วก็เคาะมุมมันลง อ่า ลงบ่ ลงบ่ เอาบ่ลงพี่น้อง บ่ลง
มืออาชีพ
ไปไสบัดนี้ เอา เออ ไปเอาลูกบล็อกพี่น้องกับเหล็กงัดยางเอามางัดลงเด้อจ้ะ
เฟรมกล้องมันบ่ได้
อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งให้มันงัดลงเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ลง
แบตมันสิเบิดแหมมันก็เลยรวนๆ
คมแหมคมคมคิ้วให้มันลงน่ะนะ ใส่ลูกบล็อกถ่วงไว้ แล้วก็ใส่แฮงเฮาคมลง นี่ ลงแล้ว ลงแล้ว หลังจากนั้นก็สิทำการเคาะเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เคาะเหมือนเดิม เคาะแห้งๆเด้อ บ่แม่นเคาะค่อยๆเด้ เคาะให้มัน นี่นี่นี่เห็นบ่
เอาคือบ่ท่อตรงมุมสุด
เคาะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
มุมสุดคือบ่เคาะเคาะให้มันสุดแหม
เคาะจนกว่ามันสิลงพู้นเด้อพี่น้องเด้อให้มันคักใจเจ้าของพู้นน่ะ เวลาเติมลมเนาะเติมลมก็ใส่หัวเป่าลมเติมเข้าไปพี่น้องมันเป็นยางใน เติมเข้าไปก่อนให้มันขึ้นขอบ อ่าขึ้นขอบแล้วก็คิ้วมันก็สิลั่นเด้บัดนี้ยางมันก็สิลั่นอ่าผู้ใดตกใจก็ สิยากแหน่จักหน่อยอันนี้พ่อดูพี่น้องคันลางเทื่อก็ตื่นอยู่
คิวอะ
อ่าเคาะพี่น้องเคาะไปเรื่อยๆเคาะแล้วก็เติมเคาะแล้วก็เติมคือเก่าล่ะจ้าสเต็ปเก่า นี่เติมลมไปเรื่อยๆพี่น้องแดดพี่น้องสังเกตแดดแดดแฮงแฮง อ่าขันซ้อนเข้าไปพี่น้องขันซ้อนเข้าไป
อย่างคือน็อตน็อตมันหลวมอ่ะ ก็ต้องเช็คนะอ้วนนะ เฮียอีก
เอาสอนเฮียบัดนี้โอ้ย
ไม่ใช่แล้วบัดนี้
พ่อใหญ่เอ้ย ไปหาสอนไม่เพิ่นใหม่พี่น้อง
เออ เฮ็ดแนวกินตัวสวยเลย
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ลูกก็หิวข้าว
ขันเข้าไปพี่น้องขันเข้าไป ใส่ถุงมือมันก็เลยบ่ถนัดเลยพี่น้อง หลังจากที่เฮาขันซ้อนแล้วเฮาก็เคาะคิ้วคือเก่าล่ะพี่น้องเคาะให้มั่นใจแล้วเติมลมแล้วก็วัดลมให้พอดีเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนที่รับชมเด้อจ้าเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย